ก็สวัสดีครับ ร้าน Maxcom ทู นะครับ วิดีโอนี้เป็นวิดีโอผล test นะผม เป็นผล test การ์ดจอนะผมเป็น ASUS นะครับ Strix นะครับผมตัวนี้นะครับ อาร์ โอ จี นะครับ จะเป็น Radeon อาร์ เอ็กซ์ สี่เจ็ดศูนย์ สี่กิกนะครับผม สองพัดลมตัวนี้นะครับ ขาไม่มีบิดเบี้ยวนะครับผม พัดลมหมุนปกติทั้งสองใบไม่มีคอนไม่โยกนะครับ ไฟ อาร์ จี บี ตรงนี้ติดนะครับ เพจหลังนะครับ เอส เอส แล้วก็รุ่นนะครับ เสียบเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ เข้าหน้าจอนะครับผม เปิดติดปกตินะผม test ด้วยระบบ Full Mark ด้วยความละเอียด Full เอช ดี frame rate ที่ได้อยู่ที่ สี่สิบหก frame rate นะครับ ความร้อนอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด องศานะครับ ภาพไหลลื่นไม่มีหน่วงไม่มีกระตุกนะครับ ผล test ได้แล้วนะครับ frame rate ที่ได้ในความละเอียด Full เอช ดี อยู่ที่ สี่สิบห้า frame rate นะครับผม ความร้อนของการ์ดจออยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด องศาในการ test หนึ่งครั้งนะครับ Resolution หน้าจอที่ใช้ test เป็น หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ นะครับ Radeon อาร์ เอ็กซ์ สี่เจ็ดศูนย์ นะครับ กราฟิกนะครับ นี่นะครับ Memory Size นะครับ สี่กิก Memory Type เป็น จี ดี อาร์ ห้า Hynix ครับ ผ่านนะครับ